ส่วนตรงนี้เดี๋ยวไปแลกการติดตามผลการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่กันบ้าง และว่าเนี่ยเป็นวันที่หกของช่วงการควบคุมแคมป์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งพอพฤติกรรมเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดเนี่ยยังคงเป็นไม่สวมหมวกนิรภัยค่ะ ที่ห้องประชุมคอนเฟอเรนซ์ชั้นห้าศาลากลางจังหวัดสงขลาค่ะ นายมหามะพีสกีวาแม่รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้ติดตามผลการดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่หกของช่วงควบคุมแคมป์ก็คือระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่สี่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิดชีวิตวิถีใหม่ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุพร้อมรวมกันประชุมกับอนุคณะกรรมการเฉพาะกิจศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตลอดทั้งปีผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกลโดยในวันที่สามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะจังหวัดสงขลาเกิดอุบัติเหตุจำนวนหกครั้ง
อืม
บาดเจ็บหกรายแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะด้านสาเหตุของการเกิดเหตุก็ได้แก่มีสิ่งกีดขวาง
อืม
ทัศนวิสัยไม่ดีขับรถเร็วเกินกำหนดหลับในตัดหน้ากระชั้นชิดประเภทรถที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือรถจักรยานยนต์ค่ะส่วนพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้เสียชีวิตและก็บาดเจ็บสูงสุดก็คือไม่สวมหมวกนิรภัยนั่นเองค่ะ
ค่ะ สำหรับจังหวัดสงขลาค่ะ สรุปภาพรวมสถิติอุบัติเหตุหกวันของช่วงควบคุมเข้มข้นนะคะ ก็เกิดอุบัติเหตุรวมทั้งสิ้นเนี่ยหกสิบหก หกสิบสองรายค่ะ มีผู้บาดเจ็บเนี่ยหกสิบสี่ราย แล้วก็เสียชีวิตอีกสามรายค่ะ ส่วนสถานการณ์อุบัติเหตุของประเทศนะศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เขาก็ได้รายงานสรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนนประจำวันที่สามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะว่าเกิดอุบัติเหตุทางเพเนี่ยสองร้อยสามสิบเก้าหนค่ะ
อืม
มีผู้บาดเจ็บสองร้อยห้าสิบเก้าราย แล้วก็เสียชีวิตเนี่ยสิบห้าราย แล้วก็ภาพรวมสถิติอุบัติเหตุสะสมในช่วงหกวันของการรณรงค์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมหกห้าเนี่ยนะ มาจนถึงวันที่สามมกราคมหกหกค่ะ ก็เกิดอุบัติเหตุรวมทั้งเพเนี่ยสองพันสองร้อยหนึ่งหน ผู้บาดเจ็บเนี่ยรวมทั้งเพสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดราย แล้วก็เสียชีวิตรวมสองร้อยแปดสิบสองรายค่ะ นี่ก็เป็นภาพรวมของประเทศนะคะน้องด้า
ค่ะ